เขาถึงบอกว่าลูกเกิดมาเพื่อสอนเรา บางคนอะบอกแม้กระทั่งแบบว่าลูกเกิดมาเพื่อเหมือนกับ เออเรากำลังเรียนธรรมะอะบางทีมันต้องข่มใจตัวเองด้วยเนาะ คือบางทีโหอยากกินไก่ทอด เค เอฟ ซี มาก อยากกินแบบของที่มันจังฟู้ดมาก แต่ว่าเฮ้ยเราไม่ให้ลูกกินอะเพราะลูกเราตัวเล็กเกินไปหมอสั่งห้าม อ้าวไม่กินก็ได้ ก็ต้องห้ามอกห้ามใจหรือว่าอยากไปเที่ยวมากเลยวันนี้อยากไปแบบดูหนังอยากไปอะไรอย่างเงี้ย อยากดูหนังที่มันรุนแรงด้วย ผู้ใหญ่สามารถดูได้เราก็ต้องห้ามใจตัวเองเลยว่าเฮ้ยไม่ได้ ถ้าลูกดูอ่ะลูกก็จะแบบซึมซับอะไรที่มันไม่ดีไป หรือว่าลูกกำลังแบบงอแง โกรธร้องไห้ เราจะบุ่มบ่ามไปด่าลูกก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยหยุดหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้นะแม่บอกให้หยุด นี่เด็กดีต้องห้ามร้องไห้นะ มันก็ไม่ได้อีก มันก็ต้องแบบนั่งข่มใจตัวเองเนาะนั่งอยู่ข้างๆลูกใจเย็นๆฟังเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขางอแง หรือช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขา เพราะฉะนั้นน่ะครูบอกเลยนะว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมสำหรับครูเลยนะ